คุณเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้ไหม นั่นคือคอมพิวเตอร์ใน Minecraft ที่ใช้ได้จริง สวัสดีชาวเซตทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod คอมพิวเตอร์ใน Minecraft ที่จุดเด่นของมันคือมันใช้ได้จริงนะครับนะ mod ตัวนี้นะครับนะชื่อว่า VM Computer นะ ซึ่งวิธีลงก็ เดี๋ยวผมจะไปสอนคลิปหน้ากัน เพราะว่ามันลงค่อนข้างยาก ไม่ใช่ยากดีต้องเรียกว่า ขั้นตอนมันเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้วกัน ซึ่งไอ้ที่ผมบอกว่าคอมที่ใช้ได้จริงเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เชื่อนะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะครับนะคุณเห็นไหมครับนี่มัน สามารถใช้ได้จริงนะครับนะ แต่ว่ามันค่อนข้างกระตุกนิดนึง แต่ว่ามันใช้ได้กัน save เอา โอเค ซึ่งวิธีใช้คอมพิวเตอร์ใน Minecraft ง่ายๆนะครับ นี่นะครับกด E ขึ้นมา แล้วตรงนี้มันมีลูกศรนะกดไปแล้วก็ คุณจะเจอกับอุปกรณ์มากมายนี้ ผมจะหยิบจอมาแล้วกัน จอคีย์บอร์ดเมาส์ ต่อมาก็มีเคสคอม เมนบอร์ด 64 บิต ฮาร์ดดิสก์ แรม 4 กิกเลยนะ 4 กิก CPU อันดับแรกคือเราต้องประกอบคอมกันก่อนนะครับนะ โดยการนี่ หยิบเคสขึ้นมาก็วางปุ๊บนี่เป็นไง แล้วก็ กดคลิกขวาที่เคส แล้วก็เลือกระบบปฏิบัติการอันนี้เอาไว้เลือกระบบปฏิบัติการนะครับแล้วก็ ถ้าคนที่ลงครั้งแรกมันจะไม่มี2อันนี้มาให้ต้องไปลงอีกทีหนึ่งซึ่งวิธีการลงก็คลิปหน้า จะลงแมนจาโร่กัน แล้วกด Open Case แล้วก็เลือกนะ แล้วก็ กดแอปไปเรื่อยๆนะนี่ตรงนี้ จากนั้นเราจะมาเพิ่มฮาร์ดดิสก์กันโดยการ ถือฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วกดคลิกขวากด Create New Hard Disk แล้วเราจะเลือกความจุ มันใส่ได้ทั้งหมดประมาณเดี๋ยว ดูก่อนมันเท่าไหร่แล้วจะไม่ได้ เพราะมันใส่ได้ทั้งหมด 40 กิกนะครับนะ สูงสุดคือ 40 กิก โอเค กด create ปุ๊บ ก็ใส่ก็นี่เป็นไง ที่ เสร็จแล้วนะครับนะ คอมเรา ที่เหลือก็คือตั้งจอนี่ จอปุ๊บ คีย์บอร์ด ปุ๊บ เมาส์ ปุ๊บ แล้วนี่มันมาจากไหน โอเค ก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับนะ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับนะ เพราะจริงก็ไม่เล็กน้อยหรอก แม่งก็คอมเวิร์กเกือบขิดนี้ แต่ตอนนี้ใช้ได้นะครับนะ ซึ่ง วิธีการคุมคอมเครื่องนี้ง่ายๆครับนะ คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็เมาส์ ซึ่งเมาส์มันหายไปไหนก็ไม่รู้ช่างมันนะครับนะ แต่เอาไปว่า ซึ่งเมาส์มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะ แต่คือว่า เอาเป็นว่ามันใช้ได้กัน มันเป็นปัญหาที่ตัว VMware มันเป็นปัญหาที่ตัวระบบปฏิบัติการนะ แล้ววิธีการออกก็คือ Ctrl ซ้าย Ctrl ขวากด back นะครับ นี่ไง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะสอนลง mod นี้กันนะครับนะไป